นิกกี้โพสตอรี่แฮปปี้แฮปปี้เมื่อน้องบ่าวในหน้าแอบจิกเหล้าขวดละครึ่งแสนนายน้อยก็จัดให้เลยสิครับ

来了，忙碌。 โมเมนต์ซอสน่ารักน่ารักมีกับเพื่อนสีนิ่นนิ่นด้วย